สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
สวัสดีครับเพื่อน
ผม
ๆผม
มาทำน้ำพัน มาทำน้ำพัน
มาทำน้ำคำ
น้ำพัน
น้ำปัง
ให้เพื่อนๆดูครับ
ให้เพื่อนๆดูครับ
ผลไม้เชื่อม ผลไม้เชื่อมค่ะที่พี่ซื้อมานะคะเพื่อนๆ สองคนผัวเมียจะกินน้ำพัน <laughs> เมาเอากินแล้วอร่อยนะคะเพื่อนๆเมาแต่ลุงฮันกินเยอะไม่ได้นะคะ เฮียครับ นี่ครับ แล้วแกก็เทใส่ นี่ค่ะเป็นน้ำพันรวม นะคะ ไม่ใช่เป็นน้ำพันรวม เป็นผลไม้รวมที่เราซื้อมาที่เราบอกว่ากระปุกหนึ่งประมาณ6เกือบ6ยูโรนะคะ แล้วนี่คือฮัน what is this
This is sangria.
ลุงฮันบอก sangria from Spain
Ja.
From Spain
Nee, ja, something like that. Oké?
คืออันนี้ก็คือน้ำ ผลไม้ที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ 7% นะ คะ
Er zit niet zoveel alcohol in.
Ja 7% โต
7%?
Ja ik kijk already ลุงฮันบอกว่าไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีได้ไงดูสิ 7% แอลกอฮอล์ 7% เนี่ยแอลกอฮอล์ 7% ฮะ what is the 7% 7% what
Ja, 7% alcohol.
แอลกอฮอล์ 7% นะคะเพื่อนๆบอกแล้วลุงฮันแล้วก็ใส่คอนยักแซกมาอาชลิป
Dat is cognac.
แล้วใส่คอนยัก
Lausanne cognac, 40%.
คอนยักนี่เปีย 40% เพื่อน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 ไม่ใส่คอนยักเพื่อนๆก็ ใส่น้ำสไปรท์แล้วก็ไวน์ขาวก็ได้นะคะ มีหลายสูตรอันนี้สูตรที่3แล้วนะคะเพื่อนๆลุงฮันแกทำให้กินเป็นอันนี้เป็นสูตรที่3แล้ว
Klaar.
Proeven met die.
Je moet nou niet gaan proeven.
Ja, proeven met die. A little bit.
เพื่อนๆจะเอาผลไม้สดก็ได้นะคะผลไม้เชื่อม ผลไม้เชื่อมก็ได้ผลไม้สดก็ได้ได้ทั้งนั้นนะคะ เดี๋ยวให้ลุงฮันชิมอ่ะชิมสิ ชิมสิชิม
Nee, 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 nee.
ลุงฮันแกจะรอให้
Dat moet werken.
น้ำเข้าไป ยัดแล้วกัน
Goed. Meer cognac of niet?
Little bit.
Little bit more cognac?
Nee, niet cognac, maar I alleen zeg jij proeven. Voor mij is oké. Volgens mij is oké.
Maar meer cognac, maar laat maar even wachten. That's why I do now. In 30 minutes you have to taste, okay?
Maar a little bit cognac.
I did a little bit cognac already.
ลุงฮันว่าใส่คอนยักนิดหน่อย ใส่คอนยักอีกนิดหน่อยค่ะ โอเคกละ แล้วเราก็จะคนแล้วค่ะเพื่อนๆ ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้วลุงฮัน <laughs> เนี่ยค่ะ เราก็จะคน น้ำพั้นซ์สูตร 3 ของลุงฮัน <laughs> นะคะ นี่น้ำพั้นซ์สูตรที่ 3 ของลุงฮัน อร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยเอบอกไปแล้วนะว่า เอ ไปซื้อไอ้นี่มาจาก ก็เป็นผลไม้รวมนะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยผลไม้รวม ก็จะเป็นอย่างเงี้ย มีรวมทุกอย่างเลย แล้วมันอยู่ในกระป๋องมันจะอยู่อย่างเงี้ย เทลงมามันก็จะเป็นอย่างเงี้ย นี่แหละทำน้ำพันดีเชียวค่ะ งานเลี้ยง งานวันเกิด งานอะไร เนี่ย สูตรง่ายๆค่ะเพื่อนๆ นะ แล้วก็ชิม เอาว่าใส่คอนยักเยอะไปแน่เลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวชิมอีกสิ ชิมให้เมาอย่างนี้แหละ แต่คืนนี้จะพาลุงฮันเมากันสองคนผัวเมีย เมาน้ำพัน ผม
Om.
ไปทำงานก่อนนะครับ
Bij ten aan, kom naar krap. Nee, ik hoef niet meer nou. Zo.
อร่อยค่ะ แล้วก็
Hè? Lekker. Laat nou even staan. Afblijven nou.
ลุ
Afblijven nou.
งฮันกลัวเรา จะกินน้ำพันหมด ลุงฮันบอกเธอวางเลย อร่อยค่ะเพื่อน
Heb je hier iets voor nodig?
What?
Heb je hier iets voor nodig nou?
วิ
You need something for this now? Or not?
Ik begrijp het niet.
Ik stop nou met de drink.
บอกให้เราหยุดคนจะคนคนจะคนก็บอกให้หยุดคน คนให้เข้ากันแล้วก็หยุดนะคะเพื่อนๆคนให้เข้ากันแล้วก็หยุด เพื่อนๆบอกว่าหยุดได้แล้ว ตาลาย แล้วแกก็มา รื้อดูชะอมของเรา เนี่ย แกก็มารื้อดูชะอมของเรา ดูเจ้ากวางน้อยของเรา <laughs> ไปแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาคุยกันหน่อยสิ เดี๋ยวมาคุยกันหน่อย ไปแล้วค่ะเพื่อนๆ ไปแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ <laughs> ไปแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ ก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าช่วงนี้เอ๋จะมีวิดีโอบางคลิปของเอ๋อยู่ที่ช่องลุงฮันนะคะ เพื่อแบบว่าไม่ให้ช่องของลุงฮันแกเงียบเหงาอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าลุงฮันช่วงนี้ก็กำลังแบบว่างานยุ่งงานเยอะอยู่ ยังไม่มีเวลาทำกับข้าว ก็ทำได้นิดๆหน่อยๆอย่างพวกน้ำพันอะไรเงี้ยทำได้นะคะเพื่อนๆ แต่ส่วนพวกทำกับข้าวอะไรหนักๆเนี่ยแกยังไม่มีเวลา ก็อาจจะเห็นเอไปอยู่ช่องลุงฮันบ้างอะไรเงี้ย แต่ช่วงไหนที่แกมีเวลาก็จะเอาไปไว้ที่ช่องของแกนะคะเพื่อนๆ เนาะ ก็จะฝากเพื่อนๆกดติดตามแล้วก็ Subscribe ครัวออนไลน์แดนหรรษา by พิงค์แล้วก็ครัวแดนหรรษา by ลุงฮันของช่องลุงฮันนะคะ ฝากขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะคะ ที่ยังรักกันอยู่นะคะ ปีใหม่แล้ว <laughs> ปีใหม่แล้วเป็นคนใหม่กัน <laughs> ใครเป็นคนใหม่ อ้วน อ้วนขึ้น <laughs> นะคะเอ อ้วนขึ้น แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะเพื่อนๆ เนาะ มาช่วงนี้บางทีเพื่อนๆเขาก็หลงก็ยังไม่ได้ดูผลไม้กันนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู อันนี้ซันสฟีดถามลุงฮันแล้ว ลุงฮันบอกว่า8ลูก 8ลูก10ยูโรนะคะ เอ้ย8ลูก3ยูโร50ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเอาไปล้างให้แก เพราะว่าถ้าไม่ล้างแกก็จะกินทั้งเนี่ยนะคะ ถ้าไม่ล้าง แกก็จะกินทั้งแบบไม่ล้างนะคะเพื่อนๆลุงฮันอะถ้าไม่ล้างเนี่ยนะ เอาไปใส่ ถ้าใครไม่มีน้ำเชื่อมอ่ะ ก็เอาผลไม้สดเนี่ย ไปใส่ได้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวก็ต้องไปล้างก่อนนะคะเพื่อนๆเนี่ย ลุงฮันแกนั่งกินเกือบหมดละ เพราะว่าเรามัวแต่ยุ่งๆอยู่กับงานตรงโน้นอยู่ งานตรงนี้ก็ นี่นะคะ ซื้ออันนี้มาด้วย นี่สับปะรด สับปะรดมาทำอะไรอยากกินค่ะเวลา อันนี้มาก็อยากกินนะคะ ไปแล้วค่ะเพื่อนๆขอบคุณที่กดติดตามและ subscribe ครัวฮอลแลนด์แดนหรรษา by ฟิงนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบายวันนี้วันอะไรเอ่ย วันนี้ วันศุกร์อาจจะเป็นเช้าวันเสาร์ของเพื่อนๆแล้วก็ได้นะคะไปแล้วค่ะเดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวเอจะให้ก่อนไปเอจะให้ดูดอกไม้ที่เอซื้อมาตั้งแต่ ก่อนคริสต์มาสแล้วค่ะมีเหลือดอกไม้สีขาวที่เขายังสดใสอยู่นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูกันนะคะ นะ นี่ เห็นไหม ยังสดใสอยู่เลยค่ะดอกไม้ตั้งแต่ที่ซื้อมาวัน Merry Christmas อะค่ะ ยังสดใสอยู่ นี่ก็ยังเห็นรูปเออยู่ อ้วนเออ้วนขึ้นป่ะเนี่ย <laughs> ไม่รู้เหมือนกันค่ะเพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยวมาฝากลากันตรงนี้ดีกว่าจะได้เห็นหน้าเห็นตากัน <laughs> ไปแล้วค่ะขอบคุณที่กดติดตามและ Subscribe ครัวฮอลแลนด์แดนหรรษา by บิงนะคะ และก็ครัวแดนหรรษา by ลุงฮั้นนะคะอันนี้เอาไปไว้ช่องลุงฮั้นนะคะบ๊ายบาย